สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำเกมที่น่าสนใจให้แก่เพื่อนๆอีกแล้วนะครับผมชื่อของเกมนี้ก็คือ Point Blank Mobile นั่นเองครับ เป็นเกมแนว shooting ที่แบบว่ามันเลือดสาดเลยครับ อันนี้มันจริงๆครับ อันนี้ผมการันตีเพราะว่าลองเล่นมาแล้ว สามถึงสี่ วันรู้สึกว่าเล่นจนวางแทบไม่ลงกันเลยทีเดียว ผมก็เลยรีบมารีวิวให้ชมกัน โอเค แน่นอนว่าเกมนี้เป็นเกมมือถือแบบว่าโหลดได้ฟรีครับใน iOS และ Android ครับใครสนใจหรือว่าชอบเกมแนวนี้อยู่แล้วต้องโหลดนะครับผมบอกเลยครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอน โอเคครับ ก่อนที่จะเริ่มกันนะครับผมขอถามเพื่อนๆก่อนแล้วกันว่าใช้ Sim to Move S กันหรือเปล่าครับ ถ้าเพื่อนๆใช้ Sim to Move S นะจะได้รับสิทธิประโยชน์มากมายจากเกมนี้อย่างเช่น อ่านี่ครับผมล็อกอินสะสมครบตามกำหนดนะ ก็จะได้รับปืนระดับ S อันนี้ครับผมลูกซองควงเทพครับ เป็นปืนระดับเทพเลยนะ ก็สำหรับลูกค้า To Move S เท่านั้น แล้วก็อันนี้ครับสำหรับลูกค้า To Move S เช่นกันครับ รับเลย ห้าร้อย gem นะครับผมหรือว่าสูงสุดถ้าโชคดีจะได้รับถึง ห้าหมื่น gem เลยทีเดียวครับ เพียงกดรับได้ที่เว็บไซต์ พี บี เอ็ม ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นั่นเอง slash to move s นะครับผม แล้วก็ตามนี้ครับผมอ่ะเห็นไหมครับว่าสิทธิประโยชน์เยอะแยะมากมายจริงๆครับ ลองอ่านกันดูนะครับผมเห็นไหมครับ เข้าร่วมกิจกรรมนู่นกิจกรรมนี่ครับ ส่วนเพื่อนๆนะครับที่ไม่ได้ใช้เครือข่ายของ True Move S นะครับผมแล้วสนใจที่อยากลองใช้แล้วก็มาเล่นเกมนี้ดูครับ ผมแนะนำเลยครับให้ไปที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ครับแล้วก็ซื้อซิม True แบบเติมเงินก็ได้ครับ เพียงแค่ประมาณไม่เกิน ห้าสิบ บาทครับ แค่นี้ครับเราสามารถสมัคร ไอ ดี ได้อย่างง่ายดายเพียงกดแค่ดอกจัน แปดเจ็ดหนึ่ง ดอกจันเลข สี่ กดสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกเท่านั้นครับ เพียงแค่นี้ครับไม่กี่วิครับ ไอ ดี กับรหัสผ่านก็จะถูกส่งเข้ามาทาง เอส เอ็ม เอส ของโทรศัพท์เพื่อนๆนั่นเองครับง่ายๆเลยทีเดียวครับซึ่งถ้าเพื่อนๆไม่ชอบ password ที่มันให้มาเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับผมเปลี่ยนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ของ ทู ไอ ดี ดอท เน็ต นั่นเองครับผมโอเคครับไล่มาซะยาวเลยครับผมขอลองเล่นสักตาแล้วกันเพื่อนๆจะได้รู้ว่าเกมนี้ครับมันแนว shooting แบบไหนนั่นเองครับอันนี้ก็เป็นโหมดคล้ายๆผจญภัยทั่วไปที่มีให้เก็บดาวแบบว่า perfect clear นั่นเองครับซึ่งในแต่ละด่านเนี่ยก็จะมีเงื่อนไขแตกต่างกันอย่างเช่นอันนี้เป็นต้นครับด้านซ้ายมืออ่านเลยครับผมสังหารศัตรูทั้งหมดครับจะได้หนึ่งดาวสังหารสี่ศัตรูด้วย อาร์ พี จี เจ็ด นะครับผมอันนี้ก็คือเราต้องใช้ไอเทม อาร์ พี จี เจ็ด นะในการสังหารถึงสี่ตัวด้านขวามือเลยครับเนี่ยครับผมต้องใช้อันนี้นะแล้วก็รักษาเลือดให้มากกว่าครึ่งหลอดครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้อีกดาวนั่นเองครับซึ่งผมแนะนำครับถ้าบุกตะลุยแบบนี้ซื้อไอเทมไปทั้งหมดเลยครับผมเนี่ยใช้ไปให้หมดครับก็มีระเบิดมือด้วยแล้วก็ปฐมพยาบาลก็คือเติมเลือดนั่นเองโอเคด่านนี้ก็เป็นด่าน สามขีดเจ็ด นะครับผมอ่าลองเล่นกันดูนะอันนี้จะใช้ หก Energy นะครับผมซึ่ง Energy ในเกมนี้ครับตอนนี้ผมมีอยู่ หกสิบเจ็ดทับหกสิบเก้า นะด่านนี้ใช้ หก Energy ครับโอเคไปเริ่มกันเลยวิธีบังคับไม่ยากครับแรกๆที่มาเล่นเกมนี้ก็อาจจะอ่าไม่ค่อยถนัดครับก็ไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าเล่นๆไปมันก็ชินเองมาแล้วครับผมอ่าขอเปลี่ยนเป็น อาร์ พี จี เจ็ด ก่อนละกันครับนี่ ปึ๊บตูมเรียบร้อยครับสองตัวครับ ก็อาวุธนี้มันจะกินวงกว้างหน่อยครับผม อ่าต้องรอให้มันใกล้ๆครับ อ่ะเอ้ยมันก็ใช้ไว้เฮ้เนี่ยพอไอคอนแบบนี้ขึ้นก็ต้องระวังครับมันจะใช้นะครับผม โอเค อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ เอ้าโอเครู้เรื่องครับแหมโดนระเบิดซะงั้นน่ะเปลี่ยนปืนบ้างครับผมอ่าลองใช้ไรเฟิลแบบว่าซุ่มยิงนะครับอันนี้เปิบคล้ายๆ สี่หก ของเคาน์เตอร์เลยนะ เฮ้ยมันยิงทางไหนวะ ข้างล่างนะครับผมอยู่ข้างล่างนะครับ อาร์ พี จี เจ็ด เลย ตูมเรียบร้อยครับ เฮ้ยศัตรูรู้สึกว่าออกไม่ค่อยเยอะแฮะ ต่อครับต้องเคลียร์ได้สี่ตัวครับ เรียบร้อยอ่ะโหเพียบเลย ก็ในช่วงด่านแรกๆเนี่ยคอมเนี่ยมันจะไม่ค่อยเก่งครับแน่นอนว่าไปด่านหลังๆเนี่ยมันจะยากขึ้นนะครับก็เป็นปกติของเกมทั่วไปนั่นเองครับนี่นี่อาก้าครับผมใช่ไหม ปืนนี้คืออาก้าครับ มาเลย ไม่กลัวปึ๊บปึ๊บปึ๊บ killer นะครับพอคิดเอ้ยระเบิดครับระวัง พอเห็นไอคอนแบบนี้บินบินนะเราต้องหลบเลยครับผม รีบหลบเลยนะไม่งั้นเสียเลือดเยอะนะครับผม นี่ยิงตรงกลางตัวเลยครับเรียบร้อยเหลือกี่ตัวเนี่ยรู้สึกว่ามันมาเยอะเหลือเกินครับ เฮ้ยมองไม่เห็นเว้ยใช้ระเบิดบ้างครับใช้ระเบิดบ้าง เฮ้ยมันขึ้นไปแล้ว มันขึ้นไปแล้ว ยิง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 โอ้ยิงไม่โดนเลย <laughs> โอ้ย เอ้ากระสุนหมดครับเติมเติมแหมมาโชว์กาดเพื่อนๆดูครับ ก็แน่นอนว่าถ้าเล่นแบบนี้มันสมาธิมันไม่ค่อยโอเคครับต้องเล่นเงียบๆครับผมเกมแนวนี้ <laughs> แหมไม่โดนครับแหม มันอยู่ตรงบันไดอ่ะ โดนไปเลยเอ้า แหมจะโดนตัวเองซะงั้นน่ะ ยิงไม่ได้วะ โอเคกว่าจะโดนครับแหม อ่ะลุยต่อลุยต่อ ไอ้สองคนที่เหลือนี่ก็คือเพื่อนเรานะครับเราสามารถมีผู้ช่วยได้ถึงสองคนนั่นเองครับผม โอ้ย ไปแล้วครับไปแล้วครับ แหมที่กำบังเล็กๆครับ เอ้าไม่โดนโถ โดนบันไดเลื่อนครับเมื่อกี้ เรียบร้อยครับ triple kill สุดยอด ไป เออกลางตัวเลย ลงมาทำไมลงมาทำไมตืบ อืมกระสุนหมดซะงั้นน่ะ อืมรู้สึกว่ามันอึดขึ้นนะเนี่ย หรือว่าผมยิงไม่โดนหัววะ ถ้ายิงโดนหัวมันจะตายเร็วครับ เรียบร้อยครับ จบแล้วครับผมด่านนี้ครับ สามดาวเปล่าครับ เรียบร้อยสามดาวเห็นไหมครับ แล้วก็ได้วัตถุดิบในการอัปเกรดปืนด้วยครับ พวกนี้เห็นไหมครับ ไอ้พวกนี้มีประโยชน์ครับผม อ่ะ เดี๋ยวเอาให้ดูก็ได้ครับ นี่ครับ ไปดูที่แบบว่าสัมภาระนะครับผม กดเข้าไปครับ เห็นไหมครับว่าคำว่าอัปเกรดนะครับผม มันจะมีตัวแดงๆขึ้นครับ กดเลยนะครับผม ซึ่งในการอัปเกรดพวกนี้เห็นไหมครับ อ่า สมมุติว่าศูนย์เล็งนะครับผม อันแรกเลยครับ เนี่ยเราต้องใช้วัตถุดิบด้านล่างเลยครับ สิบทับเก้าครับ มันจะใช้ เก้า ชิ้นครับ แล้วก็อันที่สองจะใช้ หนึ่ง ชิ้นครับผม เมื่อเราอัปเกรดครับ ค่าความสามารถจะเพิ่มจากโจมตี แปดพันสามร้อย เป็น แปดพันห้าร้อย นั่นเอง แล้วก็ระยะการยิงเพิ่มขึ้นด้วยครับผม อ่ะ กดอัปเกรดไปเลย นี่ครับ เรียบร้อยครับผม ซึ่งเราสามารถหาวัตถุดิบได้จากด้านขวามือเลยครับผม มันจะบอกว่าไอ้ด่านนี้มัน drop วัตถุดิบอันนี้นั่นเองครับ เห็นไหมครับ สะดวกมาก แล้วก็อันนี้ครับ magazine ครับ อัพไปเลยครับ พลังโจมตีเพิ่มขึ้นด้วยครับ นี่แน่ อัพไปอีกนะครับผม กระสุนเนี่ยครับผม อัพให้เต็มสุดไปเลยครับ เรียบร้อย ถ้าอยากได้อีกก็ไปด่าน สามขีดสี่ นะครับผม ตามที่มันกำหนดไว้ อ่า โอเค นอกจากโหมด campaign mode แบบนี้ครับ ยังมีโหมดอื่นด้วยนะ อย่างเช่น Survival นะครับผม Challenge Mode แล้วก็ พี วี พี นั่นเองครับ ส่วน Raid Mode เนี่ย Coming soon นะครับ มาแน่นอนในอนาคตนั่นเองครับ ก็ถือว่ามีหลายโหมดให้เล่นครับ อันนี้ครับผมอยู่ในด่านที่ เก้า เลยครับ Survival นะ ก็คือเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะไม่ไหวนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นของที่ได้มาเนี่ยก็คือของที่เอาไปตุนเนี่ย อย่างเช่นระเบิด อาร์ พี จี เจ็ด หรือว่าจะเป็นเติมเลือดเนี่ย เราต้องใช้อย่างประหยัดครับ เพราะว่าถ้าใช้แบบว่าฟุ่มเฟือยเกินไปในด่านแรกๆนะ ด่านหลังๆเนี่ยเราจะไม่มีใช้นั่นเองครับ โอเค ไปลองดูกัน นี่ครับ Survival นะครับผม โหลดมาเล่นกันเลยครับ ถูกใจแน่นอนครับ สังหารศัตรูทั้งหมดครับ รอบแรกเนี่ยมันจะง่ายหน่อยนะครับผม อยู่ไหนครับ มาแล้วครับ มาแล้ว เปิบไปแล้วหนึ่งดอก สองดอก อ้าว ไม่สองครับ ยิงว่าวไปครับเมื่อกี้ <laughs> แอบเติมกระสุนก่อน มา เปิบ เปิบ อีกตัวครับ อีกตัวอยู่ไหน เอาอยู่นี่ เฮ้ย แหม มันนั่งหลบอะไรตรงนี้วะเนี่ย ตกใจหมดครับ แหม มันไม่ยิงวะ ต่อให้เลยไง โอเคครับ เวฟแรกผ่านไปครับ อย่างไม่ยากเลยครับ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเอาตัวมาให้ผมยิงซะงั้นน่ะ <laughs> แน่นอนว่าอันแรกๆมันจะไม่ยาก แต่ว่าด่านหลังๆมันจะยากขึ้นเรื่อยๆนะครับผม อ่าดูกัน โยกหน่อยครับ โยก มาแล้วครับ มาแล้วเปิด ทักทาย ทักทาย อืม headshot นะฮะ กว่าจะโดนครับ ยิงไปสิบกว่านัดเนี่ย สามตัวเลยครับ triple kill สุดยอด แหมเน้นหน้าเชียวนะ จะเท่ไปไหนเนี่ยเองอะฮะ นี่ ยิงเผาขน ยิงเผาขน ยิงนี่ได้ครับ ระเบิดตุ้ม โอ้ไม่มีใครตายเลยครับ ยิงเล่น จริงๆ ถ้ามันอยู่แถวๆนั้นยิงได้นะครับผม มันจะระเบิดเป็นวงกว้างนั่นเอง อ่าโยกครับโยกอยู่ไหนอยู่ไหนศัตรูอยู่ไหนเห็นแวบๆครับอยู่ไหนวะ อยู่ล่างครับอยู่ล่างมาแล้วมาแล้วเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน โอเคครับทะลุไข่แตกเลยครับผม <laughs> โอเค wave ที่สามนะก็คือว่ามันจะมีจุด save นิดนึงครับถ้าแบบว่าไปถึงจุดจุดหนึ่งมันจะมีของให้ครับ แต่ว่าถ้าเรากดออกก็จะได้ของนั้นไปแต่ว่าถ้าเราแพ้ระหว่างทางเนี่ยของที่มันให้ดูเมื่อกี้มันก็จะไม่ได้เลยสักชิ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องคิดดีๆครับว่าจะเล่นต่อหรือเปล่าครับก็อย่างเช่นว่าเราเหลือของน้อยๆอย่างเงี้ย มีสิมีสิทธิ์ว่าเราจะแพ้เนี่ยเราก็หยุดเท่านั้นเองครับง่ายๆครับผม โอ้โหหัวอยู่นี่ครับ ไม่โดนอีกอืมกว่าจะโดน ไหนวะไหนวะ แหมมันหลบนะครับผมมาแล้วมาแล้ว โอ้โห หัวพอดีครับโชคดีไป ตูมเห็นไหมครับระเบิดเลยครับผมตายไปหนึ่งครับผม จะปาระเบิดครับหลบก่อน เห็นไหมครับหลบระเบิดง่ายๆครับกดซ้ายกดขวาแค่นั้นเองครับผม แน่นอนครับยิงไกลครับผมอ่ะ อ่าเริ่มคล่องครับเห็นไหมครับ เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน ปึ๊บโอ้โหสุดยอดครับหมดยังยังไม่หมดครับ อยู่ไหนวะอยู่ข้างบนครับผม ปึ๊บแม่สไลด์อย่างเท่ครับตายอย่างหมา <laughs> โอเคนี่ครับผมอ่ะมันจะบอกว่าจะได้รับรางวัลเลยหรือเปล่าครับถ้าเราแบบว่าอยากรับรางวัลแค่นี้ครับก็กดหยุดแต่ว่ารางวัลถัดไปก็มีโอกาสได้ของที่ดีกว่านั่นเองครับกดต่อไปเลยละกันครับผมงกนะครับผม อ่ะลุยกันต่อ โอ้ด่านหิมะเลยเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย โอ้ด่านกว้างมากเลยครับ มาแล้วครับมาแล้ว จะโดดไปไหนโดดไปไหนโอ้แหมไม่โดนครับ โอ้ยิงไข่ครับผมแหมกว่าจะแตกไม่ใช่ครับกว่าที่กำบังจะแตกครับแหม โอ้ยมันยิงผมครับเรามีเลือดอยู่ด้านซ้ายบนนะครับผมหลอดเลือดของเราครับสีเขียวนะครับผม เชียนคิลเลอร์เสียงโคตรมันครับผม มาเลย มาเลย มานี่มานะเฮ้ยระเบิดระเบิดหลบหลบหลบ ตอนนี้เลือดผมเหลือประมาณเกือบพันครับยังไหวอยู่ครับไม่ต้องกดเติมเลือดตอนนี้ครับถ้ากดไปก็ อ่าได้เลือดประมาณเยอะนะครับผมกดตอนนี้ไม่คุ้มครับได้เลือดประมาณครึ่งหลอดนะครับผม เห็นไหมครับมีปุ่มให้กดด้านขวามือนั่นเองครับ แหมยิงว่าวตลอดเลยครับผมเล็งดีๆก่อน ทีนี้ก็อาก้าครับค่อนข้างแรง เอ้าระเบิดเลยครับผมโอเค ตกใจหมดเลยครับเมื่อกี้อยู่ๆภาพมันซูมนะครับ ต่อเลยครับผมอ่ะด่านเดิม เปลี่ยนปืนซะหน่อย ปืนหลักของผมก็คือไรเฟิลอ่าสองนะครับผม เฮ้ย ยิงขาครับยังโดนยังตายครับ เปิบเปิบ ผมก็ลืมบอกไปว่าไอ้ perfect tier เนี่ยถ้าเราเก็บได้ครบทุกดาวนะมันจะได้ของด้วยครับผม อ่าอยู่ที่ survival กันต่อนะเอ้ยมันจะยิง เห็นไหมครับ อาร์ พี เจ็ด มาแล้วครับผมตุ้มนะครับ ไม่โดนครับผม หลบง่ายๆครับไม่ยากครับผม โอ้ยกว่าจะตายครับยิงทะลุเพดานเลยครับผม ปึ๊บมาแล้วมายืนทำไมใกล้ๆเนี่ยฮะ เชนคิลเลอร์ โดนป่ะไม่โดน ไม่แม่นพอครับโอเค หมดยังครับยังไม่หมด ปึ๊บปึ๊บไหนวะอยู่นี่ครับผม โอ้โหอึดนะเนี่ย โอ้โหไม่โดนครับว่าวตลอดเกือบทุกนัดครับผม ทำไมผมกล้าอย่างนี้ แย่เลยครับเลือดเหลือประมาณห้าร้อยครับผม ยิงแม่งเลยนี่แน่หมันไส้ครับ หลบครับระเบิดมา อยู่บนครับเปิ๊บโอ้โหโดนหัวด้วยครับผมสุดยอด อ่ายังไม่ถึงจุด save ครับไปต่อนะครับผมโหมดนี้จะเล่นนานครับถ้าเราแบบว่าไม่ตายนะครับ โอ้ยกำจัดศัตรูเวลาสองนาทีครับมีเวลาจำกัดแล้วครับอันนี้เริ่มยากครับผม นี่โอ้โหท่าสวยครับ แหม ไงครับเฮ้ย ทำไมหลอนวะเนี่ย เอาไม่โดนครับแหมเฉียดหัวนะครับผม ต้องเงียบหน่อยละ ไม่งั้นไม่ทันสองทีแน่ครับผม โอ้ยไม่โดน โอเคโดนแล้วครับอยู่ไหนอยู่นี่ โอเค เหลือกี่ตัววะเนี่ย เฮ้ยมันยิงอะไรวะเนาะอ๋อ ตูมโอ้โหสะใจมาก อือหือ ไนท์แมร์กันเลยทีเดียว ไปดอกอ้าวไม่โดนครับ เฮ้ยมันเล็ง อาร์ พี จี แต่ละโอ้โหหลบทันนะครับผม มันมากครับ มันเลือดสาด Triple Kill เอ้า ผู้ช่วยเราตายไปหนึ่งแล้วครับผม เห็นไหม ขึ้นลูกกากบาทนะครับ ซ้ายบนเนี่ย ผู้ช่วยเราตายนะครับผม เอาเข้าตางปืนกันหมดเลยเว้ย <laughs> เหลือสามสิบวิทันเปล่าเนี่ย สงสัยจะไม่ทันหรือเปล่า โอ้โห อยู่ข้างบนเนี่ย โอ้ย ไม่ทันแน่เลยครับ โอ้ย ไม่โดน เอาให้โดน อืม ไม่ทันแน่ครับ จะตายแล้ว เติมเลือดครับผม สาม สอง หนึ่งครับ โอ้โห ไม่ทันครับ จบนะครับผม แบบนี้ครับ อ่ะ กดหยุดนะครับผม อ่ะ เอาของไปครับ ได้แค่นี้นะครับผม อ่ะ ก็ยังดีนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ โหมดนี้ครับ ก็เก็บของไปเรื่อยๆครับผม อ่ะ ไปดูกันต่อนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูชุดแล้วกันนะครับ ว่าในร้านค้ามีอะไรบ้างครับ กดที่ร้านค้าเลย นี่ครับผม มีสุ่มกาชาปองด้วยครับ ก็ตอนนี้นะครับ เจมแคปซูลครับ ผมสามารถสุ่มฟรีได้หนึ่งครั้งครับ อันนี้ผมเก็บไว้สุ่มเพื่อทำคลิปนั่นเองครับ ลองสุ่มดูว่าได้อะไรครับ อ่ะแดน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 ได้อะไรครับผม ของดีๆได้ไหมอ่ะว้าได้ปืนระดับ B ครับ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ มาดูเจมกัน อ่ะเจมอันนี้ก็เป็นเติมเงินนะ ทั่วไปครับผม อันนี้เป็นปืนนะครับผม คลังแสงครับ ก็มีอย่างเช่นไรเฟิลจู่โจม ปืนกลเบา ปืนกลหนักอะไรอย่างเงี้ย เป็นต้นนะครับผม อุปกรณ์สวมใส่ก็อย่างเช่นพวกหมวกหน้าเสื้อนะครับผม ซึ่งไอ้หลายๆอย่างในนี้มันจะสุ่มความสามารถครับ แป๊บนึงนะครับ ขอไปดูก่อน อันนี้ก็คือเข็มขัดนะ เจ้าตัวผู้หญิงตัวนี้ยังไม่มีเข็มขัด เดี๋ยวผมจะลองไปซื้อดูครับ เข็มขัด ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อเข็มขัดดู นี่ซื้อสักอันครับ เห็นไหมครับ จะใช้ เก้าสิบ คริสตัลซื้อครับ มันจะสุ่มความสามารถครับผม สมมุติว่าซื้ออันนี้นะครับ อันแรกเลยครับผม สุ่มเข้าไปครับ อ่ากดซื้อเรียบร้อยครับ แล้วก็ไปใส่ดูนะครับผม ว่ามันบวกความสามารถอะไรครับ อ่าเตือนแล้วครับผม มันบอกว่าความเสถียรปืนไรเฟิลซุ่มยิงจะบวกขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ก็มีประโยชน์เห็นไหมครับ มันจะสุ่มความสามารถมาให้เรานั่นเอง อ่ะมาดูบวกกันบ้างครับ หมวกครับ บวกเลือด เก้าเปอร์เซ็นต์ ถุงมือครับ ความเร็วในการยิงเป้า สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้อะไร เสื้อนะครับผม บวกเลือด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ อันนี้ก็ความเสถียรในการยิงไรเฟิลซุ่มยิง สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้บวกหลบหลีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ เป็นปืนหลักกับปืนรองที่ผมใช้นะ ปืนหลักก็คือไรเฟิลซุ่มยิง ปืนรองครับ ไรเฟิลจู่โจมนั่นเองครับ อาก้านะครับผม ส่วนไอ้ผู้ช่วยเนี่ยเป็นปืนกากาครับ ระดับ A กับระดับ B ตัวนี้ก็เช่นกันครับ B กับ A ครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากมีผู้ช่วยก็ต้องใช้คริสตัลซื้อนะ อันนี้ผมซื้อมาครบแล้วนั่นเองครับ แล้วก็มีภารกิจต่างๆด้วยครับ เห็นไหมครับ มีกดรับมากมายครับ บอกเลยครับว่าเกมนี้แจกเยอะมากครับ มาเล่นเถอะครับ ทำภารกิจไปเพลินๆครับผม รับของรางวัลเยอะแยะครับ นี่ครับ อี เอ็กซ์ พี ตังเป็นต้น แล้วก็คริสตัลด้วย นอกจากนั้นครับยังมีโหมดพิเศษด้วยก็คือมินิเกมครับทางด้านล่างซ้ายมือเลย ลองกดเข้าไปดูครับ ก็เป็นโหมดหลบหลีกขีปนาวุธนั่นเองครับ ยิ่งเราอยู่ได้นานครับ ของรางวัลที่ได้ก็จะดียิ่งขึ้นครับ ซึ่งของรางวัลเนี่ยก็จะแตกต่างตามวันในสัปดาห์นั่นเองครับ อ่ะ ลองกดดูครับผม วันจันทร์จะเป็นเหรียญนะครับผม วันอังคารก็เป็นบวกไขควงกับไอ้เครื่องมือเนี่ย ก็สามารถนำไปอัปเกรดอาวุธได้นะครับผม วันพุธเป็นค่าประสบการณ์ วันพฤหัสเป็นเงินเหมือนเดิม วันอาทิตย์ก็เป็นเจมนั่นเองนะครับผม อ่ะ บางคนอาจจะงงว่าไอ้ไขควงไว้ทำอะไรครับ ไปดูกัน อ่ะ อย่างเช่นนะครับผม นี่ไหมครับ มีคำว่าปรับแต่งอยู่ด้านขวาครับ ลองกดเข้าไปดูครับ อ่ะ กดเข้าไปครับ เห็นไหมครับ ปรับแต่งให้แม็กเป็นเลเวลสองครับ เนี่ย เราจะใช้เงิน หกพัน กับไขควง หก ชิ้นครับ กดเข้าไปเลยครับ ปรับแต่งไปเลยนะครับผม นี่ มันก็โหดขึ้นนะครับผม โอเค ต่อไปมาปรับแต่งอีกอันหนึ่งบ้างครับ อันล่างเลยครับผม ต้องการตัดแปลงอาวุธมือปืนไรเฟิลเลเวลหนึ่งกลายเป็นเลเวลสองครับ เพิ่มค่าความเสียหายมากขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีด้วยปืนไรเฟิลจู่โจมนั่นเองครับ จะใช้ไขควง สิบสอง ชิ้นนะครับผม กับเงิน เจ็ดพัน ปรับแต่งเรียบร้อย เปิบ โอเคครับ เก่งขึ้นเยอะนะครับผม เห็นไหม สุดยอดครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ต้องการแบบว่าวัตถุดิบครับ ผมลืมบอกไปครับ อ่ะ อย่างเช่นอันนี้เป็นต้นนะ แป๊บนึงขอหาก่อน อ่ะ อย่างเช่นอันนี้เป็นต้นครับ ไปด่าน หนึ่งห้า นะครับผม ถ้าด่านนี้เราเคยเล่นแบบว่าได้ perfect clear แล้วเนี่ย อ่ะ กดเข้าไปครับ เมื่อเราได้ perfect clear แล้วเนี่ย เราสามารถกดบัตรผ่านได้ครับ เห็นไหมครับ ด้านล่างมีคำว่าบัตรผ่านครับ กดเข้าไปเลย นี่ครับ เราสามารถผ่านได้ทันที ถ้าต้องการผ่านหนึ่งรอบก็กดบัตรผ่านหนึ่งรอบ ถ้าต้องการผ่านห้ารอบก็บัตรผ่านห้ารอบไปเลย อ่ะ กดห้ารอบนะครับผม เราก็จะได้ของรางวัลนะครับผม ตามที่เราแบบว่า เข้าไปสู้ตามปกตินี่แหละ แต่ว่ามันจะเสียเวลาไง แต่ว่าถ้าใช้บัตรผ่านเนี่ยเราไม่ต้องเสียเวลาเลยครับ ได้ของทันที แล้วก็เสีย energy ไปตามลำดับนะครับผม โอเคนะครับ level up ทันทีนะครับ เรียบร้อยครับ ได้ gem ทั้งสามร้อยเม็ดเนี่ยสุดยอดไหมล่ะ เกมแจกกระจายนะครับผม อ่า ประมาณนี้ครับผม ก็วิธีการหาวัตถุดิบก็อย่างที่เห็นครับ ไม่ยากครับ กดบัตรผ่านแป๊บเดียวได้เต็มๆเลยครับผม อ่า ได้ภารกิจอีกแล้วครับ แป๊บเดียว สุดยอดครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ก็ล่วงเลยมาประมาณ ยี่สิบ กว่านาทีหรือเปล่านะ ก็ไว้เท่านี้แล้วกันเนอะ นานละ ก็ถ้าใครสนใจนะ กดดาวน์โหลดได้ที่หน้าจอเลยครับ ผมจะวางลิงก์ไว้ตรงหน้าจอครับ เพื่อนๆที่เล่นผ่านคอมพิวเตอร์เนี่ย ก็สามารถกดโหลดได้ทันที แต่ว่าถ้าใครเล่นผ่านมือถือนะ กดโหลดได้ที่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้เช่นกัน โอเคนะครับ งั้นคลิปนี้นะครับ ผมขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ หวังว่าเพื่อนๆน่าจะถูกใจคลิปนี้แน่นอนครับ เพราะว่าเกมนี้มันจริงๆครับ สนุกมากครับ ลองเล่นดูครับ แบบว่าสะใจแน่นอนมันเลือดสาดนะครับผม โอเค สวัสดีครับ บ๊ายบาย